เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วกับสนามแตกในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะล่าสุดสาวไทยเราคว้า MVP ซึ่งก็กลายเป็นว่าทัดดาวนั้นโชว์โหดโชว์หัวแถวครับยังรวมไปถึงโด่งดังมากๆที่ยูฟ่าและสาวไทยของเราตอนนี้ยึดตัวหลักได้สำเร็จซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นทำแต้มแบบกระจายนะครับถูกยอมรับจากวีลีกญี่ปุ่นเป็นอย่างดีที่สำคัญเลยก็คือสามารถคว้า MVP ได้ยังรวมไปถึงสถิติของตารางคะแนนญี่ปุ่นครับกลายเป็นว่าสาวไทยเราติดท็อปสามกับการบล็อกต่อเซตยอดเยี่ยมสำเร็จซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับโดยเฉพาะในลีกของญี่ปุ่นก็คงยังต้องมาติดตามกันหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานเลยนะครับคลิปนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรามากขึ้นซึ่งก็มีหลากหลายโปรแกรมเลยนะครับที่จะแข่งขันกันโดยเฉพาะในลีกของตุรกีศศิภาพรครับก็จะพาต้นสกัดนั้นลงสนามในวันนี้ด้วยรวมถึงลีกของฝรั่งเศสครับสำหรับพิมพิชยาแต่ว่าลีกที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับก็เป็นเรื่องของลีกญี่ปุ่นวีลีกญี่ปุ่นโอ้โหล่าสุดครับไม่น่าเชื่อว่าสาวไทยเรานั้นจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งครับที่สามารถฝ่าวิกฤตพาทีมนั้นเอาชนะยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จก็คือเดนโซแอริบิสที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกทีมหนึ่งเลยครับที่ผลงานดีมากกับฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้มาเพลี่ยงพล้ำให้กับ พี เอฟ ยู บูแคทต้นสกัดของทัดดาวนึกแจ้งนั่นเองครับโดยที่เดนโซนั้นมีซุปตาอย่างโรซามาเรียคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีนะครับซุปตาสาวชาวบราซิลเกมนี้ครับกลายเป็นว่า พี เอฟ ยู นั้นเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตซึ่งเกมนี้ครับทัดดาวนึกแจ้งของไทยเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับเซตแรกเนี่ยเป็นฝั่งเดนโซนะครับที่มาชนะได้สามสิบต่อยี่สิบแปดรูปเกมสูสีกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงแต่ละเซตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต้องบอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจนะครับเซตแรกก็เป็นเดนโซที่ชนะไปก่อนเซตที่สองครับกลายเป็นว่า พี เอฟ ยู ไม่ยอมแพ้นะครับมาพลิกเอาชนะได้สามสิบหกต่อสามสิบสี่คะแนนย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะแต่ว่าทำแต้มกันกระจายเหลือเกินนะครับส่วนเซตที่สามนั้นก็ยังคงเป็น พี เอฟ ยู ครับที่มาเบียดเอาชนะไปได้เหมือนมีโมเมนตัมที่ชัดเจนมากกว่าชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามครับและก็เซตที่สี่ยังเป็น พี เอฟ ยู ที่พลิกเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนส่งผลให้เกมนี้ครับเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตแล้วประกอบกับทัดดาวนึกแจ้งได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งสี่เซตเลยนะครับแทบที่ญี่ปุ่นไม่กล้าเปลี่ยนเพราะเป็นตัวหลักทำแต้มมหาจุกมากๆแล้วที่พลิกไปกว่านั้นครับหลังจากจบเกมนี้กลายเป็นว่าทัดดาวนึกแจ้งโชว์โหดครับสามารถคว้ารางวัล MVP ของเกมนี้ได้สำเร็จโดยทำไปทั้งหมดนั้นยี่สิบเอ็ดคะแนนครับจากการโจมตีสิบหกจากการบล็อกสี่จากการเสิร์ฟหนึ่งและก็ลงตัวจริงตลอดทั้งเกมเลยซึ่งมีอัตราความสำเร็จในเกมรุกนะครับ หกสิ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในทีมเลยครับส่วนใหญ่แล้ววีลีกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองตรงนี้นะครับจะมองในเรื่องของส่วนร่วมในการเล่นมากกว่าโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเกมรุกที่โอ้โหเด็ดขาดเปอร์เซ็นต์สูงโอกาสที่จะได้รับรางวัล MVP เนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกันแล้วการบล็อกเฉลี่ยนะครับก็หนึ่งครั้งต่อเซตถือว่าแข็งแกร่งมากรวมไปถึงรับบอลแรกสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าเป็นสมดุลที่น่าทึ่งเลยและก็ยังมีการเสิร์ฟได้แต้มหนึ่งครั้งเสิร์ฟผิดพลาดหนึ่งครั้งกลายเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับสาวไทยเราเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับแล้วก็ถือว่าเป็น key man สำคัญของเกมนี้โดยแท้จริงนะครับด้วยพลังการโจมตีที่แม่นยำสูง ยี่สิบเอ็ด คะแนนเป็นระดับ MVP ของทีมได้แบบที่ไม่มีข้อกังขานะครับไร้ข้อกังขาโดยแท้จริงเห็นไม่บ่อยเลยที่ตำแหน่งบอลเร็วจะมารับรางวัลนี้ได้ผมก็น่าจะรู้สึกว่าทัดดาวเนี่ยรับรางวัลนี้บ่อยมากนะครับกับรางวัลผู้เล่นโดดเด่นที่สุดของทีมเนี่ยแล้วเกมรุกแต่ละครั้ง หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าเกินครึ่งหนึ่งของการบุกทุกครั้งเนี่ยกลายเป็นแต้มโดยตรงแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยนะครับนี่คือฟอร์มระดับแนวรุกประสิทธิภาพสูงสุดของเกมนี้จริงๆแล้วการเอาชนะทีมเดนโซ่เนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับที่เสียงเชียร์นั้นดังสนั่นสนามแทบแตกกับ พี เอฟ ยู Blue Cat เป็นอีกหนึ่งผลงานของสาวไทยเรานะครับที่โดดเด่นไม่แพ้ใครส่วนอีกคู่หนึ่งของสาวไทยเราครับก็ต้องบอกว่ายังโดดเด่นเหมือนเดิมแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับที่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ก็เป็นอารามาเดยามากาตะที่มีสาวไทยเราถึงสามคนไม่ว่าจะเป็นวิมลรัตนพันธ์ยูฟ่าดลพรหรือว่าอัจฉราพรคงยศเกมนี้ครับต้องโคจรมาเจอกับคาริยาควินซี่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะครับคาริยาก็ชนะไปสามต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบแปด และก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ว่าสิ่งที่เราต้องพูดถึงกันครับรูปแบบการเล่นของสาวไทยเราทั้งสามคนเรียกว่ายืนตัวหลักตัวจริงแบบที่โค้ชเชื่อใจมากๆนะครับลงเล่นครบทั้งสามคนเลยทั้งน้องยูฟ่าเอยอัจฉราพรเอยหรือว่าวิมลรัตน์ลงเล่นครบทั้งสามเซตนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของสาวไทยเราในเกมนี้นะครับก็เป็นยูฟ่าดลพรที่ทำไปทั้งหมด สิบหก คะแนนนะครับจากการโจมตีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การรับบอล สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเป็นตัวรุกหลักบุกหนักสุดในทีมได้เลยสำหรับยูฟ่าดลพรอีกคนหนึ่งที่ตามมาก็เป็นอัจฉราพรคงยศครับที่ทำคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคะแนนครับเปอร์เซ็นต์การโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็มีการรับบอล สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเรียกว่าเกมรุกแน่นเสิร์ฟดีและก็เสถียรที่สุดในทีมได้สำหรับอัจฉราพรเพียวก็เริ่มที่จะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างต่อเนื่องแต่ด้วยสภาพความเป็นทีมนะครับตอนนี้ก็ยังเสียเปรียบคู่แข่งอยู่อีกคนนึงครับวิมลรัตนพันธ์เกมนี้เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับและก็ทำแต้มไปสี่คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ได้แต้มจากการบล็อกถึงสองคะแนนด้วยกันพอโดนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยวิมลรัตน์ก็รู้สึกว่าจะออกไปเป็นตัวสำรองนะครับและก็มีช่วยเกมบล็อกบ้างเพื่อที่จะคุมหน้าเน็ตได้ก็เรียกว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าอารามาเรยามากาตะจะไม่สามารถเอาชนะได้ครับแต่ด้วยผลงานสาวไทยเราทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพอใจและก็ในเกณฑ์ที่ดีเลยโดยเฉพาะยูฟ่าเป็นผู้เล่นที่แบกเกมรุกหลักของทีมอีกแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยูฟ่าก็อยู่กับทีมนี้แล้วก็แบกทีมแบบนี้เลยส่วนอัจฉราพรเนี่ยเกมนี้ก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมเสิร์ฟส่วนอีกคู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันยาวๆก็เป็นต้นสังกัดของหัตถยาบำรุงสุขกับสโมสรฮิซามิสึสปริงนะครับพบกับวิกตอเรียฮิเมจิต้นสังกัดของชจรโมกศรีนั่นเองแต่ว่าชจรนั้นมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ไปร่วมในปีนี้นะครับอาจจะไปร่วมทีมเนี่ยในต้นปีหน้าสำหรับชจรเองแต่ว่าโคจรมาเจอกับฮิซามิสึสปริงครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลการแข่งขันนั้นเป็นฮิซามิสึสปริงครับทีมยักษ์ใหญ่เอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตเลยทีเดียวซึ่งผลงานของหัตถยาเองก็ถือว่าโดดเด่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งสามเซตเลยนะครับโดยสปริงก็เอาชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ผลงานถือว่าขาดเลยการขาดชจรเนี่ยเชื่อได้ว่าเกมรุกของวิกตอเรียรู้สึกว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเกมรุกก็จะพึ่งมิยาเบะที่เกมนี้ทำไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ ยี่สิบ คะแนน ส่วนผู้เล่นคนอื่นก็ทำแต้มได้น้อยนะครับ เจ็ด คะแนนบ้าง สาม คะแนนบ้าง เกมรุกค่อนข้างไม่หลากหลายเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีชจรมาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะหลากหลายมากขึ้น แต่ฝั่งของหัตถยาเองนะครับเกมนี้ก็สามารถทำได้ทั้งหมด ห้า คะแนนนะครับจากเกมรุก สอง คะแนนจากการบล็อก สาม คะแนน ถือว่าเด่นมากๆในเรื่องของเกมบล็อกนะครับเด่นสุดในทีมเลยก็ว่าได้ และก็ยังมีเกมเสิร์ฟ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมรับ reception เนี่ย สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดเด่นที่สุดในเกมนี้ของหัตถยาครับก็เป็นเรื่องของเกมบล็อกนะครับดีสุดในทีมเลยก็เลยช่วยให้ฮิซามิสึนั้นมีจุดแข็งในแนวรับหน้าเน็ตมากขึ้นส่วนเกมรุกก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเล่นเกมรุกเพียงแค่สี่ครั้งเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีความแม่นยำและไว้ใจได้รูปเกมการเล่นโดยรวมนะครับถือว่าเป็นเกมที่มีผลต่อทีมมากในเชิงเกมรับและก็คุมจังหวะแต่ว่าไม่ได้มีการเน้นทำแต้มแบบจริงจังหรือว่าการเสิร์ฟบอลมากเกินไปโดยสถิติของฮิซามิสึนั้นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเรียกว่าแทบจะไม่กระจายกันเลยนะครับมีเพียงแค่ สามสี่ คนเท่านั้นก็มีซันทาริที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคะแนนนะครับแล้วก็ยังมีเซเมนดี้ที่ทำไปทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนนรวมไปถึงชิตามาโดะก็ทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบหกคะแนนเลยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่โด่งดังในลีกญี่ปุ่นในวีลีกญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้สำหรับตารางคะแนนเองครับโยกมาฝั่งนี้กันบ้างอันดับหนึ่งเนี่ย เอ็น เอ ซี Red Rocket อันดับสองเป็นวิกตอเรียฮิเมจิอันดับสามเป็นคุโรเบะส่วนสาวไทยเรานะครับที่ใกล้เคียงที่สุดก็เป็นนิซามิสึสปริงนะครับของอัตยาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับห้าของตารางชนะสี่เกมแพ้สามเกมส่วน พี เอฟ ยู Blue Clash ของทัดดาวเองครับก็อยู่อันดับที่เก้าชนะสามเกมแพ้สี่เกมส่วนอารามาเรยามากาตะยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็แพ้รวดเจ็ดเกมถือว่าฟอร์มยังน่าเป็นห่วงมากนะครับส่วนตารางคะแนนผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับสาวไทยเราติดมาอยู่หนึ่งคนก็เป็นหัตถยานั่นเองกับการบล็อกต่อเซตมากที่สุดเป็นอันดับสามของลีกในตอนนี้มีสถิติอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นหรือว่าวีลีกนะครับที่สาวไทยเรานั้นไปร่วมเล่นฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะดูเงียบหน่อยเพราะว่าด้วยเรื่องของฟอร์มที่ยังปะติดปะต่อกันไม่ได้เพราะมีการย้ายทีมกัน แต่การที่ทัดดาวสามารถคว้า MVP มาได้แบบนี้ครับมันจะกลายเป็นว่าความน่าสนใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เดี๋ยวรออัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันส่วนโปรแกรมการแข่งขันในลีกของยุโรปนะโดยเฉพาะลีกตุรกีของออมสินศศิภาพรนะครับจะมีการแข่งขันในวันนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของตุรกีเทียบเป็นเวลาไทยก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิการอชมรอติดตามกันได้ครับเพราะศศิภาพรเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย